แม่ค้าคะซื้ออายแชโดว์ไปแล้วมันแตกค่ะ
โอ้แตกตั้งแต่มาซื้อเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ แตกตอนที่แม่ค้าจับใส่ถุงหรือเปล่าคะ
ก็น่าจะเป็นไปได้นะคะ
งั้นขอเปลี่ยนอันใหม่เลยนะคะ แตกขนาดนี้ใช้ไม่ได้หรอก งั้นขอเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะคะ
เจ๊คะเจ๊จะให้เปลี่ยนทำไมคะเขาไปทำแตกเองหรือเปล่าก็ไม่รู้
เขาบอกว่ามันแตกตอนอยู่ที่ร้านเราเราก็ต้องรับผิดชอบ
เจ๊เชื่อเหรอคะหนูไม่เชื่อ ถ้ามันแตกตั้งแต่ตอนอยู่นี่ก็ต้องเห็นกันแต่แรกสิคะ
ช่างเถอะมะเหมี่ยว จะไปเถียงกับเขาก็เสียเวลาเปล่า เราเป็นร้านค้าก็ต้องรับผิดชอบนั่นแหละถูกแล้ว
ดีนะคะ ที่เป็นร้านเจ๊ไม่ใช่ร้านหนู
คิดตังค์หน่อยค่ะ
199บวก1
อ๋อแป๊บนึงนะคะพี่ลืมของค่ะ
อ๋อ
คิดตังค่ะ
พี่คะคิดตังค์เลยค่ะ
โอ้
คิดให้น้องเขาก่อนก็ได้นะคะ
โทษนะคะหนักหนักหนักเอาวางก่อน
เอางั้นเดี๋ยวคิดให้น้องคนนี้ก่อนนะคะ น้องมาก่อน มีอะไรบ้างเนี่ยอ่ะเครื่องคิดเลข
เร็วๆแม่ค้าคิดนี่ก่อนมันหนักของอันนี้รถจะออกแล้วเร็ว
เดี๋ยวตามคิวนะคะใจเย็นๆนะคะคุณพี่ ขอบคุณมากนะคะ มาก็มาพร้อมกัน
พี่คะ หนูไม่ได้ซื้อ cushion นะคะ ก็ได้ครีมอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แก้วหนูก็หายไปไหนก็ไม่รู้
พี่คะพี่คะหนูลงเอาตะกร้ากลับบ้านค่ะ
เอาตะกร้ากลับบ้าน
อ่ะ นี่แก้วน้ำที่ฉันซื้อนี่
ๆแม่ค้าขอคืนได้ไหมเนี่ยรถออกไปแล้วฉันแบกไม่ไหวหรอก บอกแล้วให้คิดให้ฉันก่อน
นี่แก้วเธอเหรอ แล้วแม่ค้าคิดตังค์หรือยังเนี่ย
อ๋อ น่าจะคิดผิดนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวเช็คให้ใหม่ค่ะ
โอ้ยแล้วก็คิดคืนตังค์ให้ฉันก่อนจะรีบซื้อตั๋วกลับบ้านเนี่ยมันค่ำแล้ว
พี่คะ หนูได้ของไม่ครบอะค่ะ
คืนหนูอยู่ไหนฉันเร็วๆเธอเอาเงินมาให้ฉันก่อนเนี่ย
นี่ได้ของฉันไปอีกเนี่ย
นะหมดแล้วเนี่ยนี่มันวันอะไรเนี่ย
วันนี้ลูกค้าหายไปไหนหมดนะ
คิดเงินค่ะ
ลูกค้าคนแรกของวันนี้เลยนะเนี่ยอ่ะเจ๊แถมให้นะให้พิเศษเลยลูกค้าคนแรกผ้าปิดตาจ้ะ
อุ๊ยขอบคุณค่ะเจ๊
คิดเงินหน่อยค่ะ
คิดให้ก่อนได้ไหมคะ พอดีรีบค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
เจ๊คะมีน้ำหอมกลิ่นนี้อีก6 ขวดไหมคะ
อ๋อมีค่ะ เดี๋ยวไปหาให้ค่ะ
เจ๊กลับมาก่อนมาคิดตังค์ให้หนูก่อนหนูรีบ
เธอจะมาแทรกฉันทำไมฉันมาก่อนเนี่ย
ฉันรีบ
ค่ะ ของใครก่อนคะ
ให้หนูก่อนค่ะพอดีหนูรีบ
แต่หนู มาก่อนค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะของหนูก่อนค่ะ
ก่อนค่ะหนู
แม่ค้าน้ำหอมหนูได้ยังคะ6 ขวดค่ะ แล้วก็เอากลิ่นนี้เพิ่มอีก3 ขวดค่ะ
เจ๊คิดให้หนูก่อน
เร็วๆโอ๊ยอะไรกันเนี่ยฉันเอาลูกค้ามาละ3 คนดีกว่า
แม่หนูอยากได้ลิปสติกสีแดง หนูอยากปากแดง แล้วก็อยากสีส้มก็อยากได้
เอาอยากได้สีแดงสีส้มก็เอามาเลยลูกอ่ะใส่ตะกร้าเลย
แล้วก็ซองเขียนคิ้วอายแชโดว์แม่ลิปอายซอการหนูอยากได้หนูอยากได้
เอาเลยลูกจะเอากี่สีก็เอาเร็วๆเร็ว
แม่บัตรดำหนูอยากได้
ๆจ้าลูกเอามาเลยอยากได้อะไรเอามาเลยลูก
แม่หนูอยากได้ cushion
จ้าลูกเอามาเลยแม่ค้าคิดเงินเลยจ้า
เอานี้ด้วย
โหซื้อเยอะจังเลยใครใช้คะเนี่ย
ของลูกสาวทั้งหมดเลย
ใช้เครื่องสำอางแล้วเหรอคะ ใช้เยอะไม่ดีนะคะ ระวังแพ้นะ
ลูกฉันจะแพ้หรือไม่แพ้มันก็ไม่ใช่เรื่องของเธอ เธอมีหน้าที่ขายมีหน้าที่คิดกันก็คิดไป
วายสมน้ำหน้าโดนแม่ฉันด่า
ให้รู้สมั่ง เอานิวจะไปโรงเรียนแล้วเหรอลูก
ใช่
แม่เห็นมาเอาเครื่องสำอางในร้านไปทุกวันใช้หมดแล้วเหรอลูก
ก็ใช้ครั้งสองครั้งเบื่อก็เอาให้เพื่อนไป จะแคร์อะไรแม่เปิดร้านเครื่องสำอางสักอย่าง
พาครูไปหาแม่เธอสิ เอ้านางเด็กคนนี้เนี่ย
เนี่ยร้านแม่หนูอยากเจอก็เข้าไปสิ
สวัสดีค่ะ ใช่คุณแม่ของนินิวไหมคะ
ใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ลูกสาวของคุณแม่แต่งหน้าไปโรงเรียนทุกวัน แถมยังเอาเครื่องสำอางไปแจกเพื่อนอีก ทำให้เพื่อนไม่มีสมาธิในการเรียน
ก็แค่แต่งหน้าไปโรงเรียนนี่มันยุคไหนสมัยไหนแล้วคุณครู
มันไม่ใช่แค่นั้นนะคะคุณแม่ ครูบอกอะไรสอนอะไรน้องก็ไม่เคยฟัง แถมยังทำกิริยาไม่ดีใส่ครูอีก แล้วคุณแม่ดูกระเป๋าน้องนะ
เอากระเป๋าฉันมานะ
คุณแม่ดูนะคะ มีแต่เครื่องสำอางไม่มีอุปกรณ์การเรียนเลย
ครูมีหน้าที่สอนก็สอนไปสิ จะมายุ่งอะไรกับการแต่งหน้าของนักเรียน
ถ้าคุณแม่จะพูดแบบนี้ คุณแม่ก็สอนเองเลยค่ะ ไม่ต้องให้น้องไปโรงเรียน
ได้ฉันจะให้ลูกฉันย้ายโรงเรียน
กันแดดมีตัวไหนให้ฉันใช้บ้างเนี่ย แจ๊บ
นิวใช้ให้ประหยัดหน่อยลูก ทุกวันนี้ของก็ไม่ค่อยได้ขายกำไรก็อยู่กับลูกหมด
แล้วทำไม แม่จะไม่ให้หนูใช้เหรอ ไหนบอกว่าที่เปิดร้านเครื่องสำอางก็เพราะว่าหนูรักสวยรักงาม และทีนี้จะมาห้ามไม่ให้หนูใช้
เปล่าลูกก็แค่ให้ใช้ประหยัดประหยัดหน่อย
ทำไมต้องประหยัด
ถ้างั้นใช้เลยลูกใช้เลยลูกหนูอยากได้อะไรก็ใช้ไปเลยลูกแม่ขอโทษนะ
นิวครับ
มิทีน
นั่นใครลูก
แฟนหนูอะแม่ชื่อมิทีน
แฟน
สวัสดีครับคุณแม่
บีเบฟไปกันเถอะ
ผมไปก่อนนะครับคุณแม่
ไปเถอะไม่ต้องไปสนใจ บีเบฟเราขอย้ายไปอยู่บ้านเธอได้ไหมอ่ะ
ทำไมล่ะ
ก็เราเบื่อแม่เราอะเดี๋ยวนี้ชอบบ่นให้เราน่ารำคาญ
นี่ก็เป็นอาทิตย์แล้วที่นิวไม่กลับบ้านไม่รู้ไปอยู่ไหนติดต่อไม่ได้เลย นิวกลับมาแล้วเหรอลูกหนูไปอยู่ไหนมาแม่ตามหาตั้งนานลูก
ไปอยู่บ้านมิทีน
แล้วหนูได้ไปเรียนไหมลูก
ไม่
ทำไมล่ะลูกช่วงนี้สอบไม่ใช่เหรอ
ทำไมหนูจะต้องเรียน ทำไมหนูจะต้องสอบ ไปบีเบฟ
จะหอบของไปไหนลูก
จะไปอยู่บ้านมิทีน
จะไปอยู่กับเขาทำไมลูกทำไมไม่อยู่บ้านเรา
ก็หนูเบื่อ เบื่อแม่ แม่ชอบบ่นจู้จี้จุกจิกหนูรำคาญ
ไป เสื้อผ้าพร้อมแล้วไป
ไม่ได้นะลูกแม่ไม่ให้ไป
แม่อย่ามาบังคับหนู หนูไม่ชอบ
ไปก่อนนะครับคุณแม่
นิวกลับมาก่อนลูกนิวกลับมาก่อน นิวเช้าแล้วลูกตื่นไปอาบน้ำไปโรงเรียนเร็วชมพู่ตื่นได้แล้วไปล้างจาน
จ้ะแม่
แม่เห็นกระเป๋านักเรียนหนูไหม ชมพู่เธอยังไม่แต่งตัวอีกเหรอ
หนูเพิ่งตากผ้าให้พี่เสร็จ เพิ่งได้มาล้างจานเนี่ยจะเสร็จแล้ว
พี่เป็นนักเรียนดีเด่น เป็นประธานนักเรียน แต่จะไปโรงเรียนสายเพราะเธอเนี่ยเหรอ
เสร็จแล้วพี่นิวไปแล้วไปแล้ว พี่นิวหนูมาแล้วหนูเสร็จแล้ว
วันหลังไปส่งหนูก่อนนะแม่ ไม่ต้องรอชมพู่
เห็นไหมพี่ต้องมาเสียเวลารอทำอะไรชักช้า นิวนิวทากันแดดหรือยังลูกอ่ะลูกอ่ะกันแดดเคียนโนตทาหน้ากับทาตัวพกไปด้วยลูกเผื่อไปทาที่โรงเรียนอ่ะลูกอ่ะ
ไปแล้วนะแม่สายแล้ว สวัสดีค่ะ
แม่หนูยังไม่ได้ทากันแดดหนูหมด
ไม่ต้องทาหรอกพี่เขาสายแล้วไปรีบไป
หนูไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ
แม่ วันนี้หนูได้เกียรติบัตรด้วยนะ วิชาภาษาอังกฤษหนูได้คะแนนเยอะที่สุดในชั้น
แบบนี้ต้องได้รางวัลแล้วแหละ
หนูได้รางวัลเยอะจนไม่รู้จะเอาอะไรแล้วอะงั้นรางวัลของหนูรอบนี้แม่ซื้อให้น้องเลยก็ได้ เพราะว่าน้องยังไม่เคยได้รางวัลอะไรเลยอะ
จะเอาทำไมเรียนก็ไม่เก่ง สอบก็ได้คะแนนน้อย เดี๋ยวแม่ไปสั่งอาหารโปรดของลูกให้นะจ๊ะ เย็นนี้เราฉลองกันนะคะลูก
ดีใจด้วยนะพี่นิว
ขอบใจนะ กันแดดหมดใช่ไหมอ่ะพี่ให้กันแดดเคียโนไปใช้นะ
เย้ขอบคุณนะพี่นิว
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเย็นนี้จะได้ฉลองกัน
ชมพู่เติมของน่ะเช็ดฝุ่นด้วยนะ ฝุ่นมันเยอะ
จ้าแม่
แม่หนูอยากเข้ามหาลัยเนี้ยแม่ว่าหนูจะสอบได้ไหม
ก็ลองสมัครดูสิลูกแม่เรียนเก่งยังไงก็สอบเข้าได้อยู่แล้ว
งั้นถ้าหนูสอบได้อะแม่ไปซื้อบ้านที่นั่นให้เป็นรางวัลหนูเลยนะ
ได้สิจ้าลูก
พอปีหน้าน้องเรียนจบอะจะได้ไปเรียนที่เดียวกับหนูจะได้อยู่ด้วยกันเลย
มันสอบเข้าไม่ได้หรอกลูก น้องมันโง่จะตาย มหาลัยนี้เขาเอาแต่คนเก่งๆ เรียนจบม.6 ก็ให้มันช่วยแม่ขายของอยู่บ้านนี่แหละ จะไปเรียนให้มันเสียเงินเสียเวลาทำไม ชมพู่ไปซื้อข้าวให้พี่เขาหน่อย ตื่นขึ้นมาพี่ยังไม่ได้กินข้าวกินน้ำเลย
จ้าแม่
สวัสดีค่ะเจ๊พรน้องตังลูกสวัสดีเจ๊พรสิลูก
สวัสดีค่ะ
อ้าวน้องตังโตขนาดนี้แล้วเหรอลูก อยู่ป.ไหนแล้วลูก
ป.3 จะขึ้นป.4 แล้วค่ะ
โอ้โห แป๊บเดียวเองนะลูก เรียนเก่งๆนะ จะได้เหมือนพี่นิว ทั้งสวยทั้งเก่ง เป็นประธานนักเรียนเลยนะ
ลูกสาวเจ๊พรนี่เก่งมากเลยเนาะคนเป็นแม่คงจะภูมิใจน่าดูเลย
ก็มีลูกสาวคนนี้แหละเป็นหน้าเป็นตาให้แม่ ไม่เคยทำให้แม่ผิดหวัง เก่งทุกอย่าง
เดี๋ยวเจ๊พรหยิบกันแดดเคียโนตให้หน่อยกล่องนึงจ้า
เอาทาหน้าหรือทาตัวจ๊ะ
เอ้ามีทาตัวด้วยเหรอ
ใช่ แบบทาตัวเขาออกมาใหม่เลยอ่ะอันนี้กันแดดหน้า แล้วก็เอากันแดดตัวไปลองซองนึงนะ
พี่นิวข้าวได้แล้วค่ะ
นี่น้องชมพู่ลูกสาวคนเล็กของเจ๊พรหรือเปล่าคะ
สวัสดีค่ะน้าพีค
คนน้องนี่คนละเรื่องกับพี่เลย น้องตังว่างๆมาให้พี่นิวติวให้นะลูกนะ จะได้เก่งเหมือนพี่นิว
ได้ค่ะ หนูอยากเก่งและสวยเหมือนพี่นิว
พี่นิวตี 1แล้วทำไมยังไม่นอน
พี่จะอ่านหนังสือเดี๋ยวสอบเข้ามหาลัยไม่ได้อ่ะ
ค่อยอ่านก็ได้พรุ่งนี้ยังต้องไปโรงเรียนแต่เช้าอีก
ไม่พี่จะต้องสอบเข้ามหาลัยนี้ให้ได้พี่จะไม่ทำให้แม่ผิดหวัง
คิดตังค่ะ แม่ค้าค่ะ คิดตังหน่อยค่ะ
อ๋อค่ะ โอ้ลืมไปเลย เปิดน้ำไว้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ลูกค้า
ช้าไม่เอาแล้ว
มาแล้วค่ะ อ่ะ แล้วลูกค้าไปไหนอะ
คิดตังค์หน่อยค่ะ พี่คะ พี่คะ
น้อง พี่ตกใจหมดเกือบพี่สำลักน้ำเนี่ย
ขอโทษค่ะ หนูเรียกพี่ตั้งนานแล้วพี่ไม่สนใจหนูเลย ขอบคุณค่ะ
คิดตังค่ะ
อ้าว ราคาเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวไปดูราคาให้แป๊บหนึ่งนะคะ มันราคาเท่าไหร่ทำไมไม่ติด โอ๊ย ปวดฉี่ไปฉี่ก่อน
ได้ยังเนี่ยเร็วๆฉันรีบเอาแก้วฉันมา
โอ๊ย มาแล้วค่ะลูกค้า
ฉันไม่เอาแล้วช้าเสียเวลา
แค่นี้ก็บ่น วันนี้เจอแต่ลูกค้าใจร้อน
น่าจะ8 โมงเปิดร้านนั่นแหละเดี๋ยวพี่นิวก็มา
สวัสดีค่ะ เปิดร้านกันดีกว่า
หยุดเดี๋ยว
อะไรแม่
ช่วงนี้ยอดเราตกใช่ไหมแม่ไปดูวิธีมาเคล็ดลับเรียกลูกค้าก่อนเปิดร้าน
เคล็ดลับเรียกลูกค้า ยังไงแม่
มาทุกคนมายืนเรียงแถวกันดีๆท่องนะโม3จบนะแล้วก็อธิษฐานเอานะอยากขายอะไรก็อธิษฐานไปลูกๆนะสาธุเดี๋ยวทุกคนก่อนเข้าร้านก้าวขาซ้ายก่อนเข้าร้านเลยนะ
สา
ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย
แม่ แม่ จะบ่ายโมงแล้วไม่เห็นจะมีลูกค้าสักคนเลย
นั่นนะสิคาถาแม่ไม่เห็นจะได้ผลเลย
ลืมเขาให้ทำ9:09 น.แต่เราเปิดร้าน8 โมงไง
ฮะ งั้นพรุ่งนี้เราต้องเปิดร้าน9:09 น.เหรอ
ใช่พ่อแม่ดูมาน่ะเลข9เป็นเลขมงคล
แต่เจ๊จะไม่ว่าเราเหรอแม่
เพื่อยอดขายที่ปังเจ๊ไม่ว่าหรอก